มันตกไว้เอาข้าวมาไม่ได้เหรอ
ครับขอขออีกรอบนะครับ ขออนุญาตครับ
หาโต๊ะกองใหม่ดีกว่า
ยกโต๊ะลงไปไว้ที่กอล้อ ไปต้องเอาเบาะลงอ่ะ น้ำใส่อ่ะ
ไม่ใช่อ่ะ
นอกเส้นนะนอกเส้นยายไปเลย
ท่านว่าว่าจะกล่าวได้เอาเลี้ยงต้องไหนว่าไว้เลยนะ
ถ้าพี่ขออนุญาตเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
ครับ
เขาเขารับคนงานจาก ชาวเขาอะค่ะ ก่อนที่จะเริ่มเก็บผลผลิตเขาได้แจ้งแล้ว แล้วก็เราได้มาเตรียมความพร้อมเรียบร้อยแล้ว แต่ในระหว่างที่ มีการเก็บผลผลิตก็มีคนงานทยอยออกไป แล้วก็ปรากฏว่ามีคนป่วยอยู่ที่อำเภอ
อ๋อแสดงว่าเชื้อนี่มามาจากข้างนอก ตอนนี้ก็เลยเนี่ยมี ของแล้วก็ของของที่ ครับ ต่อไปเนี่ยมีอะไรมาก็จะเข้าศูนย์คัดกรองที่นั่น โอเคครับเนี่ยถือว่าเนี่ยต้องต้องเห็นใจมากๆเลย อันนี้ก็พวกเราก็มาก็ได้หลายส่วน เรียบร้อยดี control ได้เป็นห่วงคือบุคลากรทางการแพทย์เรากับเจ้าหน้าที่อสมเจ้าหน้าที่อะไรเราที่
กำลังใจให้ทุกท่าน เป็นกำลังใจให้ทุกท่านด้วยครับเพราะว่ามีผู้ผู้ใหญ่มาเยี่ยม
สอรดด้วยนะครับ เยี่ยมเลยครับ ครับสำหรับวันนี้วันในวันนี้นี่ มณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดเนี่ย ปฏิบัติตามนโยบายของกองทัพบกในเรื่องของพวกเรามี คนไทยไม่ทิ้งกันนะครับวันนี้ได้ทราบว่าทางโรง โรงงาน อบแห้งลำไยที่ที่อำเภอพานเนี่ยมีการแพร่ระบาดของเชื้อโควิด สิบเก้า นะครับก็สามารถที่จะกักกันเอาไว้ได้จัดตั้งเป็น Community Isolation เรียบร้อยแล้วก็ทราบว่ามีความขาดแคลนในเรื่องของอาหาร นะครับของใช้เกี่ยวกับการป้องกันต่างๆทางมณฑลทหารบกที่สามสิบเจ็ดก็ร่วมกับ ส่วนราชการต่างๆตำรวจภูธรจังหวัดเชียงราย นะครับธนาคารกรุงไทยหรือผู้ที่ ต้องการที่จะร่วมให้การช่วยเหลือต่างๆเนี่ยเราก็รวบรวมข้าวของทั้งหมดเนี่ย ขนขนขนย้ายกันเข้ามาที่บริเวณที่ มีการกักกันตัวแล้วก็ได้มามอบให้กับทาง เทศทางเทศบาล ตำบลของ ที่นี่นะครับให้ได้รับไปดำเนินการช่วยเหลือประชาชนต่อไป ครับ
ครับท่านมีนโยบายอะไรพิเศษที่จะกำชับเจ้าหน้าที่ทางการแพทย์ที่นี่บ้างครับ
ครับสำหรับในเรื่องของ